สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมีไอเดียนะครับในการทำการ พัฒนาการนะครับ หรือวิวัฒนาการของมนุษย์นะครับ เป็น สไลด์ ลูกเล่นนะครับ ในการทำสไลด์ง่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่า ไอเดียในการ ทำการพัฒนาการของมนุษย์เป็นยังไงนะครับ ผมก็ยังไงขั้นแรกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็ยังไงฝาก คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะครับ ถ้ามีข้อเสนอแนะใดๆนะครับผม สวัสดีครับ ผมต้อมไกรวิทย์ครับ วันนี้เรามา ทำไอเดียในการพัฒนาการของมนุษย์กันนะครับผมก็อันนี้ผมทำไปแล้วเนาะก็จะมีเป็นเด็กน้อย เป็นวัยกลางคนแล้วก็เป็น ผู้สูงอายุนะครับผม ก็อันนี้นะที่ผมใช้เป็นครึ่งวงกลมแบบโดนัทนะครับ โดนัทครึ่งวงกลม หรืออะไรประมาณนี้แหละครับ โอเค เดี๋ยวผมขอปรับให้มัน เข้าที่นิดหนึ่งครับผม โอเค ได้ไหม ได้ไหม โอเคครับ แล้วก็ Copy มานะครับ เสร็จแล้วก็หมุน หมุนนะครับ เป็นแบบนี้ โอเค นี่เด็กน้อย โอเคครับ นี่แล้วก็ใส่ไปที่ ผู้สูงอายุเนาะ โอเคครับ เพื่อนๆดูออกกันไหมเอ่ย อันนี้ผมวาดเป็นแบบ เล่นๆเนาะ โอเคครับ ก็มีลูกศรนะครับในการพัฒนาการนะครับผม ก็ใส่ลูกศรที่1นะครับ ใส่ลูกศรที่2ลงไปนะครับผม โอเคครับ จริงๆแค่นี้มันก็โอเคนะครับ ก็เสร็จแล้วนะ แต่ว่าเราต้องตกแต่งกันนิดนึง นะครับ ผมก็เปลี่ยนสี ในตัวโค้ง นะครับ ก็โค้ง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 ผมขออนุญาตเปลี่ยนสีเป็น สีเหลืองไหม เหลือง เหลืองขาวนิดๆนะครับ แล้วก็ ตัวลูกศรนะครับ ผมก็ ขออนุญาตเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ จะได้ดูชัดเจนสวยงามนะครับผม ส่วนตัวมนุษย์ นะครับ ก็ผมก็ขอใช้เป็นสีนี้นะครับเนาะ แต่ว่าเป็นตั้งค่าเอฟเฟกต์นิดหนึ่งเนาะ จะได้ดูสวยงามนะครับ ก็เป็นแบบที่ 3ดีกว่า โอเคครับ นี่มีเงาเลิกเล่นสวยงาม นะครับ เสร็จแล้วก็ ทั้งหมดนะครับ ก็มีตั้งค่าเอฟเฟกต์เหมือนกันเนาะ เป็นแบบ2แล้วกัน จะได้ดูสวย โอเค แจ่มเลย โอเคครับ เสร็จแล้วก็ อันนี้ก็จะมีเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามา ทำการเคลื่อนไหวกันดีกว่า นะครับ เดี๋ยว ตรงนี้นะ จัดกลุ่มเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ ระหว่างตัว สัญลักษณ์บุคคลนะครับ แล้วก็ตัวโค้งนะครับ ก็จัดกลุ่มเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ เป็นกลุ่มเด็กนะครับ กลุ่ม ผู้ใหญ่แล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุนะครับ ก็เสร็จแล้ว ก็ เอามายังไงดีโอเคครับผมก็นำมาโอเคครับนี่ แบบขี้แบบ จากไปด้านซ้ายดีกว่าโอเคได้เลยอย่างนี้เลยนะครับผม โอเค เป็นด้านซ้ายนะครับโอ้ใช่เลยครับผม เสร็จแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นด้านซ้ายเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านซ้ายเหมือนกันนะครับผมในการวิ่งจะได้ดูในการพัฒนาไปเรื่อยๆนะ อันนี้จะทำจากด้านซ้ายด้านขวาได้หมดนะครับหรือพัฒนาขึ้นพัฒนาลงก็ได้นะครับแต่ว่านี่ของผมจากซ้ายไปขวาเนาะนี่โอเคไหม โอเคไหมแน่โอเคนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับผมขออนุญาต ตั้งค่าเป็นอัตโนมัติดีกว่านะครับเมื่อกี้เป็นแบบเมื่อคลิกเนาะ อันนี้เป็นตั้งค่าเป็นแบบอัตโนมัติเนาะโอเคเป็นอัตโนมัติ โอเคครับตั้งค่ามาที่นี่เนาะแล้วก็กลับไปที่ก่อนหน้ากับก่อนหน้านะครับ เสร็จแล้วก็จัด มาดูกันนะครับว่าตัวไหนเป็นตัวไหนเนาะ นี่ถ้าเมื่อสังเกตนะครับมันจะมีขึ้นสีส้มๆอยู่นะครับว่าเราใช้ตัวไหนอยู่นะครับสีส้มอยู่ที่ตัวเด็กอยู่นะ เลข0นะครับ โอเคอันนี้ผมขออนุญาตหน่วงเวลาไว้นะอยู่ที่ 0.5 นะครับวินาที โอเคพอลูกศร หน่วงเวลาไว้ที่ 1.5 แล้วกันครับ ห่างกัน1วิเนาะ ส่วน สัญลักษณ์ผู้ใหญ่นะครับก็ อยู่ที่ กี่ 1.5 2.5 ครับผม แล้วก็ตัวลูกศรอีกตัวหนึ่งก็จะอยู่ที่ 3.5 นะฮะ เนาะ 3.5 แล้วโอเค ครับผมส่วน ที่เป็นผู้สูงอายุตรงนี้ก็จะเป็น อยู่ที่ 4.5 นะครับ 4.5 พอดีเลยโอเค ได้แล้วเนาะเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับผม โอเคได้ไหมได้ไหมโอเคเลยเวิร์กเลยครับ ก็เป็นการวิวัฒนาการนะครับก็จากเด็กนะครับสู่ผู้ใหญ่แล้วก็สู่ วัยชรานะครับผมก็เป็นไอเดียเล็กน้อยนะครับเอามาฝากกันนะครับผมก็ยังไงนะครับก็ถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะครับก็ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม